สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่ปล่อยทองทิวแล้วนะคะ น้องหายแล้วนะคะ น้องอึ แข็งแล้วค่ะ แล้วแม่ก็ดูว่าน้องแข็งแรงดี แม่ก็เลย ปล่อยให้น้องออกมาแล้ว น้องจะได้ไม่เครียดมาก วันนี้ชุมนุมแมวส้มนะคะ ชุมนุมแมวส้มนะคะ มีถุงทอง ทองทิว ทองทิวนี่ลูก ทองทิว แล้วก็ทองเอก อ่ะฮะ หนูน้อยมาจากไหนเนี่ย ฮะ มาแง้วแง้วอะไรข้างแม่เนี่ยลูก ฮะ ปล่อยสิลูกถุงทองให้คนอื่นเล่นด้วยลูก ให้คนอื่นเล่นด้วยนะ คนสวยของแม่ คนสวยของแม่ปล่อยสิลูกปล่อย จะเกาะไว้คนเดียวทำไมอะลูก หืม ปล่อยลูกปล่อยเล่นด้วยคน ให้คนอื่นเล่นด้วย เนี่ยรอเล่นเต็มเลยเนี่ย ทองกวาวก็มา ทองกวาวก็มารอเล่นเนี่ย ปล่อยสิลูกปล่อยปล่อย ปล่อยเร็ว ปล่อยลูกปล่อย ดูดูเขาดูเขา ดูเขา อืมพี่ทองทิวอยากเล่นด้วยเนี่ยเร็วๆปล่อยเร็วๆปล่อยเร็วๆพี่ทองทิวขอเล่นด้วย พี่ทองทิวอยู่แต่ในกรงไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยลูก นะ ถุงทองคนดีนะคนดี ถุงทองคนดีนะลูกนะ ปล่อยลูก ปล่อยนะแม่จะพาพี่ทองทิวเล่น อ้าวทองสุกเป็นไรเนี่ยลูกฮะ ฮะโอ้ยเด็กน้อยอือทำไมลูก อยากกินอะไรอีกล่ะลูกอือ อยากกินอะไร ข้าวก็เพิ่งกินอิ่มนะลูกนะ อืมเห็นไหมพี่ทองทิวตีลังกาเลย พี่ทองทิวเล่นตีลังกาเลย มีใครทำได้อย่างพี่ทองทิวบ้างเนี่ยฮะ ตีลังกาหมุนหลายตลบเลยพี่ทองทิวอ่ะ ทองทิวน้องเป็น หนุ่มที่สุภาพบุรุษมากนะคะ กินยาก็ง่ายแล้วก็ไม่โวยวายเรียบร้อยมาก เป็นพี่ใหญ่ที่เรียบร้อยค่ะ แต่แม่ก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างทองทิวกับทองเอกใครเป็นพี่ใหญ่กันแน่ เพราะว่าทองเอกเริ่ม เริ่มจะร้องละ เริ่มจะมีอาการร้องติดสัตว์ละ แล้วก็เริ่มกระโจนกัดทองสุกกัดถุงทองละ แต่ทองทิวยังไม่มีอาการนะคะ แม่ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นพี่เป็นน้อง แต่แม่ดูแล้วทองทิวเหมือนจะสูงกว่า แต่ทองเอกเขาจะล่ำล่ำ เขาตัวใหญ่แน่นๆล่ำๆค่ะ อ่ะเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วชอบแย่กันหืแย่แรงๆนะลูกอย่าแย่แรงแย่เบาๆถุงทองบอบบางนะลูกทองเอกนะ ถุงทองหนูเป็นสาวบอบบางใช่ไหมลูก หนูเป็นสาวบอบบางพี่ทองเอกอย่าทำหนูแรงนะคะใช่ไหมลูก พี่ทองเอกอย่าทำหนูแรง สาวบอบบางอ้อยส้อยเนี่ยเขาอะแต่ก็ซนเหลือเกิน ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามพวกหนูหนู พวกหนูจะนำความบันเทิงมาให้ เอฟ ซี นะคะ ใช่ไหมลูก ขอบคุณค่ะ